สวัสดีค่ะ พบกับทัศน์วันนี้ในช่วงเย็นๆทัศน์จะพาชมรถ สี่ ประตูยกสูงนะคะเขาเรียกกันว่ารุ่น Wildtrak ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท สีส้มที่จะต้องเพิ่มเงินพิเศษคันนี้นะคะ อีก หมื่น บาทค่ะ แต่รับรองเลยว่าเพิ่มเงินมาได้ของดีแล้วก็คุ้มแน่นอนค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะ เขาเป็นรถ Wildtrak ที่วิ่งในถนนและเน้นความนุ่มไม่แพ้รถเก๋งเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า Wildtrak คันนี้เขาแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ดึงตัวกระจังหน้าเดิมออกเลยที่ดูสวยและคลาสสิกอยู่แล้วนะ แต่เพิ่มความดุด้วยการใส่ตัวกระจังหน้า Raptor วี หก ค่ะ สีดำขอบสีส้มคันนี้นะคะ มาพร้อมกับช่องไฟระบายอากาศจากห้องเครื่องนะคะ นอกจากจะสวยเท่แล้วก็ยังมีประโยชน์ใช้งานได้แบบยอดไปเลยค่ะ แล้วก็ติดอักษร Ranger นะคะ เพื่อตอกย้ำความเป็น NextGen Ranger เข้าไปอีกค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ตรงช่วงด้านหน้าเขาแต่งเป็นชุด WILD ค่ะทุกคน ตัวนี้ทำคางของชุด WILD เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยค่ะ จะบอกว่ายังเท่เลยค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากๆกับการแต่งรถสี่ประตูทุกรุ่นนะคะ ใครที่ชอบให้ใส่ชุด WILD นะคะ สามารถแจ้งทัดได้เลยนะ แต่งไฟหน้าให้เรียบร้อยและตัวด้านข้างก็ใช้เป็นคิ้วล้อของ WILD ค่ะ ด้านข้างนะคะเขาใส่เข้ากับตัวแม็กแวมไพร์ออฟเซ็ตศูนย์ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ รับรองล้อไม่ล้นแน่นอนนะคะ เล่นลูกเล่นตรงกลางแม็กด้วยการนูนออกมา ตอกย้ำความเป็นแบรนด์ของแวมไพร์ค่ะแม็กตัวนี้ไซส์ ยี่สิบ ค่ะ ใส่เข้ากับยาง all terrain นะคะของ TOYOTIRES ค่ะ ทุกคนวิ่งได้ทุกสภาพถนนค่ะ Wildtrak เขามีราวหลังคามาให้เป็นรุ่นของเขาอยู่แล้ว แล้วก็บันไดขึ้นมีมาให้เรียบร้อยนะคะ และตัวนี้ค่ะ sport bar ค่ะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงเว้นช่องไฟไว้สำหรับสอดเชือกนะคะ เพื่อจะมัดสัมภาระค่ะ และก็ใส่แผ่นโรลเลอร์ชัตเตอร์นะคะ เพื่อปิดสัมภาระของเรานะ ไม่ให้โดนน้ำฝนโดนแดดโดนฝุ่นนะคะ เป็นของ Hamer ค่ะ ควบคุมโดยระบบกุญแจรีโมทค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นกระบะที่ high premium แน่นอนนะคะ ในวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปแล้วสำหรับใครที่กำลังมองหารถสี่ประตูยกสูงนะคะ จัดไปเลยค่ะ Wildtrak เกียร์ออโต้นะคะ ราคาล้านต้นๆ แต่ได้ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้ ลาไปแล้วค่ะ
Nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car.